โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Line Ranger นะครับผม ก็นะครับได้เวลาเปิด Ranger ใหม่กันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีตั๋ว 400 ใบนะ ก็ตอนนี้ก็เป็น Collabo Overlord นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ ก็ผมก็ชอบอยู่บ้างนะก็ดูอยู่นะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นชอบมากแต่ก็ดูนะ ก็เรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เพลงมันๆครับเรื่องนี้เพลงโคตรมันเลยเนี่ยผมก็ได้เวลาเปิดกาชาแล้วนะ แล้วทำไมมันหมุนนานจังเนี่ยเซิร์ฟเน่าแน่นอนเลยเนี่ย นะครับผมก็เป็นช่วง4 ทุ่มนะเป็นช่วง4 ทุ่มก็ คนเปิดกันเยอะทำไมมันหมุนนานจังอะ เฮ้ย เกม เซิร์ฟเน่า เอ้าเซิร์ฟเน่าครับ วัด เอ้า โอเคมาแล้วโอเคก็มันเป็นตู้แยกนะโอ้โหคิดหนักเลยเป็นตู้แยกแบบนี้ครับผม ตอนนี้มี400ใบครับผมก็ ถ้าดู skill คร่าวๆเนี่ย ก็ถือว่าโอเคทุกตัวนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดที่อัลเบโดก่อนนะครับผมว่าอัลเบโดเนี่ยดูดีนะดูดีมากนะครับผมก็น่าจะเริ่มที่อัลเบโดก่อนนะครับท่านไอซ์ก็เอานั่นแหละครับแต่ว่าผมก็จำกัดตั๋วนะคือผมไม่น่าจะไม่เปิดหมดนะครับก็ไปกันเลย ผมน่าจะ เอาแค่แบบ คือเหลือไว้เพื่อเดือนหน้าครับเดือนหน้าเป็นแสงมืดแล้วก็มีโอกาสแสงมืดเก่ามีโอกาสไปอนุบิสครับก็เลยแบบอยากจะเก็บไว้บ้างนะครับผม5ตัวแรกครับ ไปต่อครับ เสือกำลังเน่าจะออกไหมเนี่ย โอเคครับเปิดไปแล้ว5ตัวนะ อาบิโดมาไหมตู้ม รถเข็น ไปต่อครับ ก็ถ้าได้อาบิโดมาก็อาจจะเปิดท่านไอต่อนะผมวางตั๋วไว้ ไหนก็ไม่อยากเปิดเกิน200ตั๋วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บไปเดือนหน้าอีกนะครับผมโอเคครับ ไปต่อครับ รอบที่4ครับ ผ่านไปแล้ว20ตัวครับ อาบิโดครับมาไหมเดี๋ยวอาบิโดมาต้องเป็นท่านไอซ์ต่อนะพอมันแยกตู้แล้วมันก็เลยแบบดูลุ้นยากนะครับผม โอเคครับ มูลมายากลนะ ไปต่อครับ จะมาให้เราไหมครับ ตุ้ม ฮิเมะ เอาแล้วอ่ะ เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆอ่ะ ชิปละ หรือว่า เราจะหมดดวงแล้วพอเราดวงดีมันหลายเดือนมากสงสัยหมดเดือนเอ้ยหมดดวง สงสัยจะหมดดวงนะเนี่ย เอาละผ่านไปแล้ว30ตัวโอ้ยหมุนนานจังนะเกม เอ๊ะ กดเข้ากาชาใหม่ครับเผื่อบั๊ก เอ๊ะไปต่อครับ เป้าหมายของเราคืออาบิโดครับแล้วก็ไปต่อที่ท่านไอซ์นะ อาบิโดมาหน่อยครับ400ตัวเรา เปี้ยง ล็อกเก็ตชาน ไปต่อครับ มาไหมมาไหม เอาเบโดเอาเบโดโหกะลาสี what the fuck ครับผมจะ fix ไว้ที่200ตั๋วแล้วกันครับน่าจะ fix ไว้ที่200ตั๋วก่อนครับนะเปิดเยอะไปก็ไม่ดีครับ เปลือง เดือนหน้าเราต้องใช้ตั๋วเหมือนกันครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใจครับผมผ่านไปแล้ว50ตั๋วครับ เดี๋ยวจะมาไหมก็หวังไหมก็หวังนั่นแหละเพราะตัวมันก็ บั๊ก เรียกว่าบั๊กเลยครับผมโอเคครับ KSM แล้วก็ตัวที่ค่อนข้างแบบ มีความสามารถเหมือนเอมิเลียพวกนี้นะคือแบบ ยิงคีนะครับยิงให้คิวเลือดดูนี่นะครับเอลบิโดเนี่ยก็ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนเลยนะครับผมอุ้ยจะ100ตั๋วเนี่ยเฮ้ยช่วงนี้เราอาจจะดวงสวยเนี่ยวันนี้ เอาแล้วไง ตุ้ม ฟองสบู่ผ่านไปแล้ว60ใบครับ มาหน่อยไหม มาเถอะ อย่าทำให้เสียเวลา กด กดโอ้ยฟองสบู่มา2ตัวเพื่อ อะไร อุ้ยงานมาได้อย่างนี้200ใบ มาไหม มับบ่าวเทพประยุทธ์มาอย่างนี้ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ ถ้าไม่มาลองเอา200ใบก่อนพอครับให้เยอะไม่ได้เดี๋ยวเดือนหน้าไม่มีจะเปิดแสงมืดตุ้มดำปี้ อุ้ยเกลือ ยี่ผ่านมา80ใบยังไม่ออกเลย เกลือ เกลือจัด ตุ้ม ไอหมู เฮ้ยอาบิโดมาหน่อยเพื่อน เฮ้ยชิบหายแล้วอาบิโดไม่ออก พี่ดวงผมหมดแล้วทุกคน <laughs> ดวงผมไปหมดแล้ว หรืออาจจะเป็นพวกคามาโดทันจิโร่ไม่เกี่ยวคนละเกม อะไรครับเราต้องอย่าใจเสียครับมันเป็นงี้แหละครับอย่าใจเสียครับอย่าใจเสีย ตุ้มนี่ไงครับอย่าใจเสียครับ งานเข้าแล้วครับ400ใบผม มันใกล้จะถึง100ใบแล้วครับ โอ้ ตุ้ม นี่พูดมากใบเหลืองมาเลยใบเหลืองก่อนนะที่เดี๋ยวใบแดงมาถ้าพูดมากจะไม่พูดมากครับ แต่ขอบิโดก่อนครับ เงี้ยว โบโอ้100ใบแรกครับมาแล้วครับอาบิโด โอเคครับผม โอ้ยใจเสียเลยครับ ไปท่านไอซ์ต่อครับเรามีงบให้เขาอีก100ใบครับ ไปครับ เฮียนึกว่าจะไม่ได้แล้ว แม่ ใจวันๆครับ ตุ้ม โรบินฮูดมันเป็นงี้นะครับแรกๆออกงี้เลยครับ โอเค ไม่ซีเรียสแล้วอาบิโดออกแล้วไม่ซีเรียสแล้วนะครับผมเพราะอาบิโดมันค่อนข้างเก่งนะท่านไอก็อีก100ใบที่เราจะเปิดให้เนี่ยถ้าท่านไอไม่ออกก็ ลาก่อนครับผมก็ต้องขอไปเก็บตั๋วไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยต้องมาเปิดทีหลังครับผมเพราะว่า คือผมจะ fix ไว้ที่200ตั๋วนะเหลือ200ตั๋วเพื่อไปแสงมืดใหม่และเก่าเดือนหน้า ด้วยนะครับผมต้อง fix ไว้หน่อยนะครับผมต้องแบ่งเปิดนะเพราะว่าผมจะใช้แค่ตั๋วเปิดเท่านั้นไม่ได้ใช้ ruby เปิดนะครับผมนั้นต้อง เรียกว่า เตรียมตัวเตรียมอะไรกันหน่อยนะครับผม ก็ต้องประหยัดกันหน่อยนะอาบิโดมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ากบจริงๆถ้าผมปั้นก็ปั้นได้แค่อาบิโดนะครับผมเปิดได้แค่ปั้นแค่อาบิโดก่อนนะ โอเคครับผมไปต่อครับ คือ อาบิโดเนี่ยผมมองว่ามันใช้ดีกว่านะคือท่านไอซ์มันก็ดีแหละแต่ว่าเป็นธาตุไฟยืนใกล้เนี่ยตัวมันก็โดนเล็มเล่นงานนะครับผมก็เลยแบบ drop ความเก่งลงนะครับผมแต่ก็คือตัวมันก็มีความสามารถที่โกงนะครับลบ buff damage อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ stun ใส่พลังนะครับผมซึ่งค่อนข้างดีนะ เรียกว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแต่ก็ ถ้าให้แนะนำเนี่ยผมแนะนำที่อาบิโดและทีมที่ full แล้วนะครับไปอาบิโดก่อนแล้วไอ้เรื่องหิมะมาทำไมนักหนาเนี่ย โอเคครับ เพียงเฮ้ยเลือดหิมะมา3ตัว โป <laughs> บัก เกมบัก เลือดหิมะมา3ตัว โอ้มึงอะ เนี่ย มาไหมครับ มาเมโลครับผม ชิวๆไปก่อนครับ อย่าใจเสียอย่าใจเสียแต่ใจเสียแล้วครับรอไป100กว่าใบแล้วครับ เฮีย นี่จะเรามันจะกินโอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้วตู้นี้ บั๊กตู้บั๊กอะไรเนี่ยออกตัวซ้ำกันบ่อยมาก อุ้ยแล้วท่านไอ้ผมมา ไอ้เป็นนะ เฮีย ผู้คุมสุสานผมมานี่ฮะพูดมากใบเหลืองอีกแล้ว นะครับเรามีงบอีกแค่45ตั๋วนั้นครับถ้า45ตั๋วนี้ไม่ได้พอครับ พอเลยครับพักเลยครับ ครับผมพักเลยครับแล้วก็ค่อยดองตั๋วใหม่ครับเราต้อง limit ต้องห้ามต่ำกว่าต้องห้าม ตั๋วเราต้องห้ามน้อยกว่า200นะครับผมจะ fix ไว้ที่ตั๋วต้องห้ามน้อยกว่า200นะครับผมถึงจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าอย่างนั้นถ้า คนมันจะไม่ได้ครับผมก็ไม่ได้ครับผมตามนั้นครับ เจมครับผมนึกว่าท่านไอซ์ตกใจมันเลยลอยๆเหมือนกันครับ ก็ไม่อยากละลายเยอะนะเพราะว่าคือเราต้องการอนุบิสนะทีมเราเนี่ยทีมเราขาดอนุบิสนะมันเล่นลำบากหน่อยนะ ก็ โอ้มูลพ่นสี นะครับอีก30ใบนะ ก็เดือนนี้น่าจะไม่ใช่ <laughs> เราน่าจะไม่มีดวงแล้วนะครับผมก็ดวง เราน่าจะหมดแล้วนะก็เราดวงดีมาหลายเดือนก็น่าจะ ไปแล้วครับผม ก็ผมดวงดีตั้งแต่รอบบากินะ บากิแล้วลากยาวมาไม่นับแสงมืดนะโคลาโบผมได้ดีมาตลอดนะครับผมก็ไม่ถึง100ใบก็ได้แล้วดังนั้น ไม่ถึง100ใบคู่เทพดังนั้นมันก็อาจจะ ดวงหมดแล้วก็ได้นะครับผมก็ได้อาบิโดมาก็พอแล้วนะครับผมไม่ได้ขนาดนั้นนะ ขาดแค่20ใบนะเราจะไม่เปิดต่อนะครับผมเราจะไปหาตั๋วเพิ่มจนกว่าแบบมันจะเกินแบบ200ใบมาเยอะๆแล้วก็เราจะมาเปิดต่อก็ได้นะครับผมมีปัญหาอะไรนะ สำหรับเรื่องนี้ เพราะว่า ไม่อยากรูดสุดนะไม่อยากรูดสุดนะ โอเค ไปต่อครับ จะเป็นไง โบะโอเค5ศพสุดท้ายครับรัวไปเลยแล้วกันครับ โอเคหมดแล้ว ก็ตามนั้นครับ ไม่ได้นะครับผมเหลือไว้200ใบนะ ก็ได้ทางด้านของ อาเบโดมาก็โอเคนะครับผมน่าจะปั้นนะอาเบโดเพราะตัว มันตัวที่ผมต้องการนะครับผมต้องการสุดแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ก็ถามว่าแทนตัวไหนถ้ามีคนถามว่าผมจะแทนตัวไหนเนี่ย ผมว่านะผมจะ แทนเจ้าเอลซ่านะครับผมน่าจะไม่ได้ใช้เอลซ่าแล้วนะ น่าจะไปใช้ตัวอื่นนะครับผมเพราะว่า อย่างลูเดียสเนี่ยผมยังต้องใช้ นะครับไม่แน่นะ ผมอาจจะแบบ เอาไงดีวะหรือว่าจะแทนลูเดียสแต่ลูเดียสมันหยุดเวลาเก่งนะน่าจะแทนเอลซ่าแต่ก็คลิปวันนี้นะครับก็เปิดกาชานะก็เปิดแค่200ใบเท่านั้นนะไม่เปิดเยอะนะเพราะว่า ต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างครับผมเก็บไว้แสงมืดนะครับต้องกั้นใจเอาไว้นะถึงท่านไอซ์จะโหดแต่ว่าเราก็มีแสงมืดที่เราต้องการด้วยนะครับผมคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาเปิดกาชานะครับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ